เดิน
แม่ฝึกดีจริงๆท่าน
ใช่นี่กะว่าจะส่งเรียนไปเรียนร้องเพลงที่โมซาร์ทซะหน่อย
เยี่ยมเลย
จะได้ร้องเพลงสากลได้เขาบ้างอ้าวนี่เด็กๆก็ไปกันหมดแล้ว กระผมมีเรื่องจะปรึกษาทุกคนหน่อยครับ ตอนนี้เนี่ยเจ้าเด็กกะทิเนี่ยมันแสบขึ้นทุกวัน มันชอบออกรับแทนพวกขนมไทยบ่อยๆนี่ทำอย่างนี้นะครับว่ามันไม่ไว้หน้าพวกเราเลยนะครับ
ใช่ค่ะพูดมาได้ยังไงใช่ไหมคะว่าพวกขนมไทยเนี่ยมันไม่เชยไม่เชยตรงไหนใช่ไหมคะ
ไม่เชยไม่เชยเลยค่ะคุณพี่ลุยมันเลยนะ
ไปเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวถอยกลับไปเลยถอยไป เราว่านะพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้เชยจริงๆสักหน่อย ทำไมล่ะ ทำไมเจ้าต้องไปดูถูกพวกเขาไปทำลายความภาคภูมิใจของพวกเขาด้วย
ใช่แล้วถ้าพวกเราเนี่ยนะรู้จักชื่นชมคนอื่นเหมือนอย่างที่ชื่นชมตัวเองเนี่ยก็คงจะดีนะคะ
ที่เจ้าชายโดนัทกับพี่แพนเค้กพูดมาเนี่ยก็มีส่วนถูกนะครับ
แต่เจ้าชายครับแต่นับวันเนี่ยพวกขนมไทยมันก็ยิ่งเหิมเกริม มันชอบมานินทาว่าอะไรพวกเราบ่อยๆจริงไหม
ใช่ค่ะเห็นทีเนี่ยจะปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะต้องไปเกลี่ยให้เข้าใจบ้างกันนะคุณน้องหา
ดีค่ะคุณพี่
ค่ะคุณน้อง
จะได้ไม่รำคาญออกไม่รำคาญใจ แม่
น้องก็เบาค่ะ แรงนะคะคุณน้องเนี่ย
จัดเต็มทุกคนนะฮะอ่ะเราพูดครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนนะ จะขนมไทยหรือว่าขนมฝรั่งทุกคนก็เป็นขนมเหมือนกัน เลิกทะเลาะกันได้แล้ว
ค่ะ
เฮ้ย เจ้าชายจะขึ้นไปวางแผนงานข้างบนก่อนเลยไหมคะเดี๋ยวแพรเนี่ยจะขึ้นไปเป็นเพื่อนค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะครับเจ้าชายคืนนี้พวกเราจะไม่ต้องนอนดึกมากอีกอย่างนะครับอยู่ที่นี่ไปเนี่ยก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
ดีเหมือนกันขอบคุณทั้งสองคนมากงั้นเราไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์กันดีกว่าดีกว่ามายืนเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาหรือว่าเด้งหน้าเด้งหลัง
น้อง
ลืมตัว
ไปแพนไปได้ละ
ด้วยความยินดีขอรับเจ้าชาย
เชิญค่ะ
ฝากด้วยนะขนมปัง